Bambus เนาะเกิน Bambus หน่อไม้ เนื้อต่อยก็สิ แบ่งเฮ็ดหลายเมนูได้เหมือนกันแต่ก่อนอื่นก็ต้องแกะ จักแกะถือแกะผิด เอาต่อยที่ใดอันอ่อนมันนี่เพื่อนๆ เนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวลองกัดมันก่อน มันบ่ขมเพื่อนๆบ่ขม แล้วเราก็ต้องต้มเนาะเพราะว่าหน่อไม้เนี่ยเอาต่อยเท่าที่เอาต่อยหัวมามันมีสารไซยาไนด์นำเด้ โอ้ยตรงนี้เสียดายบ่แกะออกดอก พอได้แกะก็แกะโหลดเอาต่อยบ่แกะ อ่อนมากๆเลยเนี่ย แล้วมันใหญ่ไป เราจะเอาไว้ต้ม มันบ่ออกขมนะแต่เป็นหน่อไม้บ้านเฮาเอาใส่ปากไปแนวนี้ก็ ขมแล้วเนาะเพื่อนๆ แกะถือโอ้ ดีใจได้มาโอ้ยเพื่อนๆจ๋าสิกินให้สะใจเลย หนอมันอยู่ใส่เนาะบัดนี้ เนี่ยนอกข้างในมันอ่อนๆเหมือนเพื่อนเบิ่งถ้าต่อยก็เสียดายบ่อยากแกะออก เดี๋ยวต่อยสิมาสอยที่หลังจ้ะ เอาต่อยสิลองเอาไปปลูกเพื่อนๆใครจะมาหัวขวัญเอาต่อยเด้อ เอาต่อยสิตัดประมาณนี้ นี่คือกัน เอาต่อยจะไปลองปลูก เอาต่อยมันต้องปลูกขึ้นแน่นอน <laughs> ฝัน <laughs> ฝัน อ่อนอ่อนเพื่อน เห็นน้องคนหน่อยฟังเนาะว่า ฝรั่งก็สิไปหักถิ่มกันเด้นี่ฝรั่งคนกินกันบ่เป็นน่ะเนาะ แต่คนไทยเฮานี่โอ้ยหูจักกินเบิด ซุแนวจ้ะ ผักปลาก็ยังไปเก็บมากินเนาะเพื่อนๆ เพื่อนนอแนวนี่มันเอาไปแกะไอ้เนี่ยก็ไปดองเนาะแซ่บแล้ว ขั้นหูไปเบิดละต่อยขั้นหูขั้น กลางหลังคอน แกะมืออาชีพขนาดนี้นี่ <laughs> แกะมืออาชีพเพื่อน แกะไปนำก็คือไปว่าสิเฮ็ดอิหยังกินเนาะ มันเยอะ เอาต่อยว่าสิล่องต้มแล้วก็ไป อัดช่องฟิตไปนำนะเพื่อนๆ หน่อไม้อันนี้ถามว่ามีขนบ่มันบ่ค่อยมีขนปานใดเพื่อนๆแต่บ่ใส่ถุงมือเอาต่อยก็สิคัน <laughs> บางตอนออกจากร่างเอาต่อยก็ใส่ถุงมือแน่บ่ใส่ถุงมือแน่เนาะเอาต่อยก็คัน เดี๋ยวอีกเนาะบัดนี้ เนี่ยช่วงปลายช่วงหยังมันก็อ่อนๆเพื่อนเอาต่อยแทบสิบ่อยากแกะถิ่มเลยเสียดาย นี่ เดี๋ยวนี้ตัดถิ่มที่หลัง เพื่อ งอบอกใหญ่หนึ่งเพื่อน เห็นเพื่อนๆเพิ่นไปเก็บกันเนาะตะม้วนตะม้วนฮักป๊อแปะป๊อแปะเพื่อนๆจ๋าอาต้อยเนี่ยโอ้ยอยากไปเก็บน้ำสิตาย อยากมีโมเมนต์นั่นน่ะนะ ตั้งแต่หัวเจ้าของก็สุขภาพบ่ดีเด้อเพื่อนแต่อาต้อยไปนั่นน่ะอาต้อยปวดหลังตัวต้องมีแนว รัดเอว คือที่เขาขี่มอไซค์นะก็ยังเข็มขัดอย่างที่เขารัดกันหนาๆน่ะ ขนาดลงสวนอาต้อยยังห่อแต่อาต้อยใส่เป็นผ้าขนหนูสองผืนห่อเอวอาต้อยลงไปถ้าบ่ได้สังเกตคลิปที่อาต้อยลงสวนที่เห็นจ้ะเพื่อน อาต้อยกับปอกแล้วก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวอาต้อยสิทำการหั่นอาต้อยอาจจะบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเนาะเพื่อนๆ สำหรับหน่อน้อยๆเนี่ยอาต้อยก็ต้มจ้ะเพื่อนๆ ต้มใส่น้ำธรรมดานี่แหละจ้ะ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึง อาต้อยก็สิต้มประมาณชั่วโมง 1 ชั่วโมงจ้ะ ถึง 1 ชั่วโมง 45 เนาะ จนกว่าเขาสิสุกนั่นแหละจ้ะ แล้วอาต้อยก็สิเอาไปอัดช่องฟรีซไว้เพื่อนๆ เอาไปกินยามอยากยามบ่มีเนาะเพื่อนๆเนาะ เยอะเลยจ้ะ ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจอาต้อยแหน่เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนจ้ะที่มารับชมคลิปนี้เนาะ อาต้อยลาไปแค่นี้ก่อนเพื่อนๆจ้า ไปพ้อกันคลิปหน้าจ้า